สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นใน บล็อกอะไรเนี่ยมันเป็นบล็อกที่กล่องสุ่มอ่ะ ไปเราไปเล่นกัน เจ๊ครับ เดี๋ยวนี้มันในกล่องนี้ แล้วเราจะเอาไอ้พวก pickaxe นี้ไปก่อนเราจะขุดด้านบนเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยทศเอ้ยทศ นี่โอ้ดอกไม้ นี่ล่ะ ถังน้ำ และอะไรอ่ะ ปึ๊บอะไรอ่ะอุ้ยรองเท้าอุ้ยดีนะดีนะดีนะ รองเท้าอ่ะ ปึ๊บอุ้ยดอกไม้อีกแล้วเอามาทำไมอ่ะ ฮะอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ บอกเลยอุ้ยธนู อุ้ยแต่ไม่มีลูกอ่ะ อะไรเนี่ยอ๋อแปะอันนี้ ฮะ ไม่ลอง เฮ้ยได้เอเมลอน เมลอนอีเมลอน โคตรดี โอเค เราจะเก็บอุ้ยเดี๋ยวเราจะวางเอเมลอน ไว้ตรงนี้เราจะขุด ตุ๊บเฮ้ได้เมลอนแล้ว เอเมลอน นี่ไงนี่ ไปวิทอง อันนี้ดอกไม้เอามาทำไมฮะ ขุดได้หมดอะ วิมีมีดมีบีบุย ตัดได้หมดแล้ว ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตัดเลยชับชับชับเอ้ยขุดเลยให้ชับชับชับ เฮ้ยตรงนี้มีดาบบุยเกือบตกเกือบตก ของก็มีแค่นี้แหละ ในตัว ตอนนี้นะคะเราต้องเก็บของก่อน หรือว่ามันจะรกในกระเป๋าเราเกินไปละ จึ๊บ เก็บไว้ก่อนนะ เราจะเก็บของไว้ก่อน ท็อตก็ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน กล่องเราก็จะเอา ฮะเอากล่องอะไรแบบ เราจะขุดไปอย่างนี้เลย อะไรอ่ะโอ้ จึ๊บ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  จึ๊บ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 เฮ้ยเมื่อกี้เราได้เพชรป่ะน่ะ อุ้ยเราได้เพชรเดี๋ยวว่าเราได้ไอ อันนี้ของเพชร อุ้ยกล่องดำ กล่องดำนี่หว่า เฮ้ยไอมีปีกด้วย ปีกอันนี้ เราต้องขุดอุ้ยมีไข่ไก่ ปลูกไก่ไว้เนี่ย เราจะไปโยนไข่ให้ดูเฮ้ยตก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  อุ้ยของตกหมดเลย แต่ไม่หมดนิดนึงเดี๋ยวเราจะปาไก่ไว้ตรงนี้ ไม่ได้ ขุดกับมือดีกว่า เฮ้ยตก โอ้ย ของตู เราจะท่าจริงๆเลย เฮ้ยเราจะต่อไปฝั่งนั้นได้ไงวะ เอาไปฝั่งนั้นก่อน ไอ้นี่ตก จึ๊บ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 โอเค เราจะได้ ตัดต่อไปเรื่อยๆเลย เอาแบบจุกๆมีรังผึ้งอุ้ยมีรังผึ้งอุ้ย อุ้ย โอ้ฝนตกแล้วอุ้ยมีเหล็ก ของเริ่มดีของเริ่มดี ของตกหมดเลย เราจะมาดูกันว่าเราทั้งหมดนี่ที่เราขุด ผ่าชัวร์ ผ่าข่อยชัวร์ ดูทรงไม่ฟ้าร้องก็ดังด้วยนะประเด็น ถ้าเราขุดไปเอ้ยของมันเต็มว่ะ เก็บสิ เราไม่ได้มีสายล่อฟ้านะให้เพื่อน เสียงดัง กระหน่ำเลย อีเรามีคอมด้วย มีรังผึ้งเฮ้ยเราต้องควรใส่ หมวกเฮ้ยมีรองเท้าอ่ะอันนี้รองเท้าปะเนี่ย รองเท้าเหรอ ไม่รู้อ่ะ แต่ไม่รู้ว่านี่ใช่รองเท้าไหม ไม่ใช่หรอกมั้ง เก็บเฮ้ยเรามีอันนี้ด้วยแล้วก็ เราจะเก็บของแล้วลองไปดู แล้วมันจะได้ไหมปีกอันนั้น เฮ้ยเราได้พลุนะ อุ้ยดวงดีนะ เราได้พลุอ่ะเราดวงดีเราได้พลุเราได้พลุไม่ได้ได้ทุ เราได้ดวงดีเราดวงดีเราดวงดีอยู่ดวงดีอยู่แล้ว ปีกอันนั้นล่ะ ไอ้แม่ ที่ไหนวะ ปีกไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เฮ้ย ฮัลโหลยูสแมน ฮัลโหลยูวัตแมนปีก พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น อุ้ยเยอะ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 เอ้ยคนก็เสียวด้วยนะ แม่ ทำไมปีกเอแล้วปีกตุยอะไรไม่รู้ ถ้าแบบนี้มันจะไม่ตก โย่ทำไมไม่ตก นี่เราก็ถึงเมลอนแล้ว เฮ้ยที เฮ้ยมันไม่มีปีกอะปีกมันตกลงไป บล็อกเพชร เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอะไรอะไออะไรตกลงไป ปีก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 เฮ้เฮ้เสร็จข่อย เราจะไปฝั่ง นู้นก่อนฝั่งนู้นมันจะใกล้กว่า พ่อเขาดอยแล้วล่ะ แล้วถ้าขุดอันนี้เสร็จเราก็จะไป ขุดต่อเลย โอเค เราจะเก็บของทั้งหมด ในตัว ให้หมด เฮ้ยเราควรเอาอันนี้ออกมา เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ชุดเข้าไป แล้วต้องใส่ชุดให้มัน เฮ้ยไม่เอาชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้มันเก๋ดี ชุดนี้มันเก๋ไก่สไลเดอร์ดี โอเคไว้อย่างนี้ก่อน เอาเก็บให้บดให้เบิดให้เบิด ลองเก็บให้เบิด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ กล่องเต็มก็ นี่คนฉลาด ใช่อันนี้ด้วย ฮะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราต้องหาของที่ไม่ต้องจำเป็น อันนี้จำเป็น อันนี้ไม่จำเป็นทิ้งไปถ้าตกตายอ่ะ อันนี้จะเป็นอันนี้เราต้องแลกกับอันนี้ไม่รู้มันคือเศษ มันคือเศษ ไออันนี้มันอันนี้ก็ได้อะ บูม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  เตรียม โอ้ย เยี่ยม ด้านในนี้ โอ้ my god เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวขุดเสาก่อน เกลือแค่เรือ ฮะ อะไรอ่ะ ซอมบี้เหรอ ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ขุดต่อไปสิ อุ้ยมีเอ้ยมีอันนี้ด้วย เอ้ย อู้ เอาเข้าไปขุดเข้าไปแล้วก็ขุดเข้าไป ขุดโคตรเท่ขุดโคตรเท่ ขุดไปเลยแม่งขุดโคตรเท่ เราจะเอาของจำเป็นไปก่อนนะ ของเอ้ยอันนี้จำเป็นไม่ต้องก็ได้ ขุดให้หมดก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ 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 ตึ๊บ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  ไปเรื่อยๆเลย แล้วถ้าคลิปนี้จบก็จะมาต่อ EP 2กัน ถ้าอีกคลิปนี้นานอะ เอาพอแค่นี้ก่อนไหมทุกคนเพราะเราก็ต้องต่อ EP 2อีก มันดีนะเกมเนี้ยเกมไหมครับช้างแล้ว เราลงมอดนะอันเนี้ยเราลงมอดเราไม่ได้เนี่ยเราลงมอดนั่นนี่ ของนี้น่าจะ ไว้งี้ก่อนเนาะ พอ EP 2เราค่อยมาเก็บของทั้งหมดนี่จะตก ของเกือบตก เฮ้ยเราไม่ได้อันเนี้ย พลุอีกอะ แล้วเราจะมาไงอะ ต่อก่อนเหรอ หาของต่อเหรอ เขาจะอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะฮะ โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิป EP 2ของเราที่จะลงอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมไม่มีกดติดตามเลยมันลดลงอ่ะไม่รู้เป็นไรถ้าไม่ชอบกดไลค์บ๊ายบายค่ะอู้ ปิ้วปิ้ว